ครับทีมงานช่างบ้านบ้านบานใจก็มาติดตั้ง นี่นะครับ เหล็กดัดครับ ติดตั้งบานหน้าต่างสี่ช่องเนาะ เมตรแปดสิบครับ เมตรสิบครับ นั่นเลยครับเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆครับ ติดซองจดหมายครับเข้าไปแล้วเก็บฝุ่นครับก็ดอกเจาะ แหมอาจจะไม่ชัดเนาะเนื่องจากมันอยู่ในห้องครับ แหมเทคนิคเก็บฝุ่นเนาะ ห้องนอนนี้ก็ ไม่กว้างไม่ ไม่เล็กเนาะ
อยู่ในนู่นเลย
ไม่แคบ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับทุกคนว่าแคบก็มาดูกันนะจัดแต่งห้องได้สวยครับนี่ครับ นี่ก็เป็นโต๊ะ ตู้คอมเนาะโต๊ะทำงานครับ นี่ก็มีเตียงนอนเนาะแล้วก็นู่นก็เป็นม่านครับเป็นหัวเตียง นี่ก็มีแอร์ครับ นั่นเลยครับเจ้าของบ้านครับนั่งสวยๆอยู่นั่นนะครับ
นั่งสวยนั่งหน้าเหี่ยวอยู่เนี่ย
<laughs> นี่ครับมาดูมุมกว้างเนาะ นี่คือห้องสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับใช้งานได้จริงครับเตียงตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็โต๊ะทำงาน แต่ตู้เสื้อผ้าก็น่าจะใส่ได้สักตัวครับถ้าอยากมีตู้เสื้อผ้าเนาะนี่ประตูไม้สักกับบานนี้ค่อนข้างจะอลังการเนาะ ค่อนข้างแพงครับบานนี้ โอ้สวยๆครับเกือบจะไม่ได้ใช้นะบานเนี้ย นี่ครับบันไดขึ้นขั้นหนึ่งเนาะ เป็นห้องต่อเติมครับ แม่สวยงาม เราก็มาใส่เหล็กดัดกันครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะใส่ซองจดหมายกันฝุ่น เวลาเจาะแล้วฝุ่นมันจะมีเนาะ
มาหัวคิดดี
ก็เจาะเป็นที่เรียบร้อยอะ เดี๋ยวเรายัด นั่นไว้ต่างหากใช่ไหม บาส
อันไหน
ยัดน็อตกับพุกอะ แล้วค่อยมายัดทีหลังใช่ไหม
ใช่เราตอกเลย
หรือ ฮะ
ตอกใส่เลย
ยัดมาจากนั่นเลยใช่ไหม ยัดมาจากข้างนอกก่อนแล้วก็มาตอกใส่
ก็ได้นะตอกเลยก็ได้ตอกเปล่าอ่ะ
ตอกเปล่า
ใช่
อ่าโอเคตอกเปล่าก่อนก็ได้โอเค ครับเดี๋ยวเรามาดูเหล็กดัดครับสวยๆครับ เหล็กดัดที่ช่างบ้านบ้านบานใจเอามาติดตั้งเนาะนี่เลยครับ
หมูเยอะเนี่ยนี่
เมตรแปดสิบ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สูงเมตรสิบครับแม่สวยๆครับนี่ครับเหล็กดัด
เกือบเต็มซอง
นี่ราคาหลักพันต้นๆเนาะ
ถอนถอน
ครับสวยๆครับ
ถอนถอน
เจ้าของบ้านก็อยากจะติดข้างในเนาะเนื่องจากข้างนอกก็จะโชว์ครับนี่ครับ สวยๆครับก็จะโชว์เหล็กดัดเนาะ
หนูจะใส่อันนี้ไปเลยใช่ไหมน็อตอ่ะ
ก็แล้วแต่บาสอะบาสชอบแบบไหน ใส่ไปเลยมันก็ไปถึงก็ตอกได้เลยอะ เนี่ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับ อย่างนี้จะง่ายเนาะ ถ้าตอกเลยมันจะงึกงักงึกงักอยู่ครับ เราก็จะใส่ประกบไปอย่างนี้เลย แล้วก็ไปจับยัดรูเราจะเบาแรงครับ
มีหนอนเปล่าเนาะ
เนี่ยตะปูเกลียว โอ้แต่เป็นเหล็กดัดที่ทำได้ออกออกมาสวยครับนี่ครับ ราคาพันต้นๆเนาะ ก็น่าใช้อยู่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อุ่นใจครับ เวลามีเหล็กดัดแล้วเนาะ เจ้าของบ้านก็รู้สึกปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตั้งกล้องวงจรปิดอีกสักตัวเนาะ ราคาหลักร้อยครับ เป็นหูเป็นตาเนาะ เผื่อเราไปธุระที่ไหน นี่ครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียบพุกพุกไว้เลยครับ เอ่อ เนื่องจากรูเมื่อกี้เราเจาะไว้แล้วเนาะ เราก็เสียบพุกคาไว้อย่างนี้เลย พอไปถึงเราก็ใช้ค้อนตอกยัดเข้าไปเลยครับ ในรูเนาะ เราก็ค่อยขันเกลียว แหมสวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่ครับ บานหน้าต่างเนาะ จริงๆติดข้างนอกก็ได้ครับ แต่เนื่องจากข้างนอกเนี่ย พวกนี้มันเป็นตะปูเกลียวเนาะ ใช้ไขควงอะ โจรขโมยแอบมาขันได้เนาะ ถือไขควงอันเดียวมาติดข้างในเลยครับ เขาจะขันไม่ได้ เราก็ป้องกันวิธีทำ อ่านใจขโมยนะครับ ครับ เดี๋ยวช่างบ้านๆบานใจก็ไปดูวิธีติดตั้งอีกทีเนาะ แม่ห้อง สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ น่าอยู่ครับ ทุกคน ครับทุกคนนี่เลยครับแม่เหล็กดัดสวยๆครับ ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับห้องที่ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ นี่ครับเหล็กดัดกันขโมยเนาะ แม่สวยๆครับ ติดด้านในเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ห้องนี้ นี่ครับ กว้างขวางอยู่นะ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ โอ้ เยี่ยมยอดเลยครับ นี่ครับ ได้แอร์หนึ่งตัว มีโต๊ะทำงานแล้วมีเตียง ตู้เสื้อผ้าก็น่าจะได้อีกสักหนึ่งหลังนะ นี่ครับ สวยๆครับ นานแล้วครับ แหม่เยี่ยมยอดไปเลยครับ ห้องครับ นี่ครับ
กินเองลูกว่าไป
สวยๆเนาะ